สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหว ด้านความมั่นคงที่น่าสนใจนะครับความตึงเครียดระหว่างชายแดนของรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลายครั้งหลายคราที่หลายฝ่ายนั้นก็จับตาจับจ้องว่า รัสเซียนั้นเนี่ยครับพยายามที่จะ ดำเนินการในการรุกรานยูเครนหรือไม่ ล่าสุดนั้นอเล็กซี่ เรซินอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนได้มีการชี้แจงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ว่ายูเครนจะไม่ทำสิ่งใดที่เป็นการยั่วยุให้เกิดสถานการณ์แต่ว่ายูเครนพร้อมจะตอบโต้หากว่ารัสเซียนั้นเปิดฉากโจมตี เขายืนยันว่ายูเครนนั้นจะเดินหน้าก่อสร้างฐานทัพเรือ2แห่งที่ชายฝั่งทางภาคใต้ของประเทศนะครับ ทางด้านอเล็กซี่เรซิคอฟเนี่ยนะครับก็บอกว่าหน่วยข่าวกรองของยูเครนวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเป็นไปได้ทั้งหมดรวมถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดและได้ให้ข้อสังเกตว่ายังคงมีความเป็นไปได้ของการทวีความรุนแรงทางฝั่งของรัสเซียช่วงเวลาที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในการเตรียมความพร้อมที่จะทวีความรุนแรงน่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนมกราคม 2565 นะครับ เขายังให้ข้อมูลนะครับบอกว่าช่วงเวลาของการฝึกฤดูหนาวเริ่มต้นขึ้นในรัสเซียและรัสเซียได้มีการฝึกทหารใกล้กับดินแดนของยูเครนประเมินว่ารัสเซียนั้นได้มีการส่งกองกำลังทหารกว่า 100,000 นายอยู่ใกล้กับชายแดนของยูเครนอยู่ในไครเมียที่รัสเซียนั้นควบคุมและในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของยูเครนที่อยู่ใต้การควบคุมของกบฏแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียนั้นเนี่ยให้การหนุนหลังนะครับ ยูเครนและก็ชาติพันธมิตรในนาโต้กล่าวเตือนเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียใกล้ชายแดนยูเครนในปีนี้ที่ก่อความวิตกว่าเกิดความขัดแย้งที่คุกรุ่นในภูมิภาคตะวันออกของยูเครนอาจจะกลายเป็นสงคราม สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นรัฐบาลสหรัฐยังอ้างว่ามีหลักฐานว่ารัสเซียนั้นเนี่ยกำลังวางแผนรุกรานและก็มีการออกมาตรการว่าจะมีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียหากมีการโจมตียูเครนเนี่ยนะครับ ในขณะที่ทางด้านรัสเซียนั้นได้ออกมาปฏิเสธบอกว่านี่เป็นอาการจิตหลอนหรือว่าจิตประสาทนะครับพร้อมกับย้อนยูเครนและก็สหรัฐว่ามีพฤติกรรมบั่นทอนเสถียรภาพ ยูเครนนั้นอาจจะเตรียมเปิดฉากรุกโจมตีภาคตะวันออกแต่ฝ่ายยูเครน ซึ่งกำลังกดดันสหภาพยุโรปและนาโต้ให้เตรียมการ sanction อย่างหนักหน่วงเพื่อยับยั้งการรุกของรัสเซียซึ่งรัสเซียนั้นก็ปฏิเสธข้อกล่าวหายูเครนนั้นก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับบอกว่าไม่มีการเตรียมการที่จะเปิดฉากโจมตีภาคตะวันออกแต่อย่างใดนะครับ ในขณะที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนไปยังรัสเซียว่าจะเจอกับผลลัพธ์อย่างร้ายแรงหากทำให้สถานการณ์นั้นทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เรียกร้องให้ใช้การทูตนั้นเป็นทางออกของวิกฤตในครั้งนี้ ขณะที่เซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็ออกมาเรียกร้องหลักประกันด้านความมั่นคงว่านาโต้จะไม่ขยายเข้าใกล้พรมแดนทางตะวันออกของรัสเซียมากไปกว่านี้ แอนโทนีบลิงเคนเนี่ยนะครับก็เปิดเผยด้วยว่าประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินนั้นคงจะได้สนทนาในประเด็นนี้ในเร็ววัน ในขณะที่รัฐบาลรัสเซียก็เสริมนะครับว่ากำลังเตรียมการสำหรับการคุยผ่านระบบ video conference ระหว่างทั้งสองผู้นำนั่นก็คือทางด้านโจไบเดนและก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับรัสเซียนั้นเนี่ยครับต้องพังลงเมื่อปี 2557 ภายหลังที่รัสเซียนั้นเข้าไปผนวกแคว้นไครเมียของยูเครนและหนุนกองกำลังแบ่งแยกดินแดนทางตะวันออกของยูเครนซึ่งการสู้รบที่นั่นเนี่ยนะครับทำให้มีผู้คนล้มตายมากกว่า 13,000 รายด้วยกัน ก็เกิดกลายเป็นวิกฤตรอบล่าสุดรัสเซียนั้นก็ตั้งข้อเรียกร้องหลักประกันว่านาโต้นั้นจะไม่รับยูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มนาโต้หรือจะมีการติดตั้งระบบมิสไซล์ในยูเครนแต่รัฐบาลยูเครนก็ยืนยันว่ารัสเซียนั้นไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายเรื่องการเข้าร่วมนาโต้ของพวกตนแต่ว่าหลักประกันด้านความมั่นคงที่กล่าวถึงนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองนะครับนี่แหละครับนี่เป็นความขัดแย้งล่าสุดจับตาดูนะครับภูมิภาคแห่งนี้เนี่ยจะระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่เพราะว่าทางภาคตะวันออกของยูเครนก็คือแคว้นดอนบาสนั้นตอนนี้ก็ระอุต้องการแยกตัวเป็นอิสระจากยูเครนเช่นกันแล้วก็บอกว่าแคว้นนี้ตอนนี้รัสเซียนั้นเข้าไปหนุนหลังครับ